สวัสดีมากค่ะทุกคน เอ่อ ก็จากที่เราลงคลิปที่แล้วแบบมี มีเสียง มี voice over มีการพูดคุยกับทุกคนนะคะ เราก็ได้ค้นพบว่า เราชอบ คือคนดูอะ ชอบหรือเปล่าเราไม่รู้อะแต่ว่าเรามีความสุขมาก คือ <laughs> เราแบบสนุกอะเราเหมือนแบบได้มีเพื่อนคุย เราได้เล่าเรื่อง แต่คือถ้าเกิดว่าเออจริงๆอะถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนเราพลาดหรือว่าแบบขาดไปอะไรเงี้ย คือคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ เออนั่นแหละ กลับมา ก็คือเราอะชอบมาก รู้สึกว่าสนุกมากเว้ย คือ มันเหมือน มันเหมือนเราเหงาอะ <laughs> เหมือนแบบเออเหงาแล้วเราได้เล่าอะไรให้ใครสักคนหนึ่งฟังเนี่ย มันสนุกนะ เออแบบเล่าบ้างไร้สาระบ้างอะไรเงี้ยเราชอบชอบมากเลยจริงๆ ก็ วันนี้ก็เลยกลับมาอีก แล้วก็จะกลับมาตลอดไป ก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้ไม่มากก็น้อยจากการ ดูคลิปของเรานะคะ โอเค เราก็กลับมากันที่บ้านที่เราสร้างกันวันนี้นะคะ ซึ่งบ้านที่เราสร้างกันวันนี้ก็จะเป็นบ้านใต้น้ำนะ คือเราอะไปดูพวกแบบ inspire มาจากตาม อ่า Pinterest ของของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย คือเขาสร้างบ้านใต้น้ำกันสวยมาก แล้วก็ตอนแรกเลยอะเราพยายามสร้างอยู่ตอนที่ คือก่อนหน้านี้เราถ่ายคลิปไปแล้วคลิปหนึ่ง แล้วเราก็ต้องลบทิ้งทั้งหมด เพราะว่า เหมือนเราไปงมอยู่นานมาก แล้วก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยไปนั่งดูหลายๆคลิปหลายๆคลิปมาทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่ง เอิ่ม เราไม่แน่ใจว่าข้อมูลเราอ่ะมันมันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะ แต่ว่าเหมือนว่าเราอ่ะไม่สามารถสร้างใต้ ใต้บ่อน้ำได้อ่ะ ก็คือเราต้องสร้างที่มันเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็ เอ่อ ค่อยสร้างตัวบ้านข้างล่าง แล้วก็เราไม่สามารถ วาง เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเรา เราตีผนังอ่ะ เป็นแบบสร้างวอลแบบใช้ที่มันเป็นแท่งๆลากเอาอ่ะไม่ได้ เราต้องใช้เหมือนเป็นห้องสี่เหลี่ยมในการแบบ สร้างเป็นห้องห้องห้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราลองทำแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ เหมือนแบบ ต้อง ต้องคลิกเป็นให้มันเป็นเหมือนห้อง แล้วเราก็วางห้อง แล้วก็ค่อยแบบขยายเอาอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันแบบมีอะไรในเรื่องการสร้างที่เราแบบไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย โอเค ก็คือ บ้านหลังเนี้ย เราสิ่งที่เราต้องการเลย คอนเซ็ปต์หลักๆของเราเลยอะ ก็คือเราแค่อยากให้มันเป็นบ้านใต้น้ำแค่นั้นเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากได้จากบ้านหลังนี้ก็คือเราอยากได้บริเวณห้องกินข้าวที่มันแบบ ล้อมรอบไปด้วยกระจก ทั้งหมดที่แบบเฮ้ยเรากินข้าวแล้วก็เห็นวิว เอ่อ สระว่ายน้ำ เออไม่ใช่ เออเห็นวิวใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ มันด้วยความที่ว่าเป็นบ้านใต้น้ำอะเราว่าเราไม่ได้อยากได้บ้านที่มันรู้สึกว่าอยู่แล้วแบบ ฟีลลิ่งบ้านขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราอยากให้มีความแบบโรงแรมนิดนึงมีความแบบเข้าไปเรารู้สึกแบบโล่งสบายสวยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบพักผ่อนมากๆเพราะฉะนั้นนะบ้านหลังเนี้ยเราใช้เวลาภายในแค่แป๊บเดียวส่วนมากอะเราจะเอิ่มใช้เวลาไปกับสวนไม่ว่าจะเป็นข้างบนแล้วก็ใต้น้ำอย่างที่เราบอกในตอนแรกว่าเราอยากได้ห้องกินข้าวที่มีความกระจกใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะเราก็เลยอยากใส่ช่องแสงข้างบนที่เป็นสกายไลท์ให้มันเป็นเหมือนกระจกด้วยเราก็จะใช้เป็นเอิ่มแปดเหลี่ยมทำหลังคาแปดเหลี่ยมแล้วก็ใส่เป็นหลังคาที่เป็นกระจกแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยมันเป็นสแลบกระจกของจากเอิ่มน่าจะเป็นภาคไอซ์แลนด์ปะน่าจะใช่นะแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อให้ช่องแสงตรงเนี้ยมันเห็นไปจนถึงตรงตรงห้องกินข้าวที่เราทำเป็นเหมือนเป็นล้อมรอบกระจกเอาไว้แล้วก็ตรงขอบๆที่มันเห็นนะเราก็จะแต่งด้วยเอ่อพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คลิปเนี้ยจะมีการสปีดในช่วงเวลาจัดสวนค่อนข้างเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านหลังเนี้ยมันเป็นมันเป็นพื้นที่ของสวนเนอะทั้งทั้งข้างบนหลังคารอบๆบ้านแล้วก็ใต้น้ำด้วยอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากตัดออกจากคลิปอะเราอยากให้ทุกคนแบบดูการจัดสวนของบ้านหลังนี้ไปด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเหมือนส่วนสำคัญของบ้านมากๆคือเราชอบสลับอันนี้มากเลยอะเรารู้สึกว่ามันทำให้บ้านแบบสวยขึ้นมาก คือมันมันได้ฟีลลิ่งหน้าต่าง แต่ว่าเป็นหน้าต่างข้างบนอะซึ่งแสงที่ลงไปมันจะทำให้แบบเป็นตารางตารางหน่อยแล้วมันสวยมากต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะตกแต่งบ่อน้ำข้างนอกแล้ว คือตอนนี้มันยังเห็นขอบเป็นสีดำๆใช่ไหม แล้วมันยังดูเป็นมีความเป็นสระว่ายน้ำอยู่อะ แต่ในความจริงแล้วเราต้องการฟีลลิ่งของบ่อน้ำ บ่อน้ำที่อยู่ในใจกลางป่าอะไร ประมาณอย่างเงี้ย คือมันก็จะได้ความรกๆหน่อยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอไม้สิ่งนี้ แล้วก็กอบัวเล็กๆอันเนี้ย มันแบบมันช่วยเพิ่มความรู้สึกนั้นมากๆแล้วเราก็จะมาถมขอบสีดำกันด้วยก้อนหิน เราก็จะขยายเล็กใหญ่สลับสลับวางๆสลับสลับกันไป แล้วก็ใช้หลายๆเชฟอะทับซ้อนๆกันไปเรื่อยๆ โอ้อย่าลืมเปิดสูตร อ่า บี บี Move Object กันก่อนนะคะ เพื่อที่หินนะมันจะได้วางแบบ เอ่อ ไม่ต้องวางอยู่ในกริด แล้วก็วางทับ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 กันไป พยายามปิดไอ้ตรงขอบสีดำที่มันเป็นเหมือนหินอ่อนอะ ให้ให้หมดจะได้มีความรู้สึก ว่าเป็นเป็นบ่อน้ำจริงๆอะไรเงี้ย สวยแล้วว่าเราว่ามัน มันเริ่มดูแบบเป็นบ่อน้ำแล้วว่าเห็นปะคือพอเราเอาหินปิดตรง ตรงขอบขอบอะ มันก็ดูเป็นบ่อน้ำเลยอะแล้วอันนี้เราก็จะใส่ต้นไม้เพิ่มสีเขียวเข้าไป ตรงข้างหลังแล้วก็ข้างๆให้มันดูมีความแบบ มีต้นไม้ขึ้นตามพื้นที่ชื้นๆนะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แต่งด้วยต้นไม้ต้นเล็กๆตามเออขอบหิน แล้วก็จะใช้ Terrain Paint ในการทำให้ข้างๆรอบๆหินหรืออะไรเงี้ยมันดู มันดูสมจริงมากขึ้นอืม แล้วก็เราอยู่พื้นที่เป็นพื้นที่ใกล้น้ำอะเนอะเราก็เลยเพิ่มสีเขียวให้กับพื้นที่นิดนึงเพราะว่าเหมือน มันจะได้ดูแบบ เออแบบอยู่ในพื้นที่ที่มีความสดชื่น เฮ้ยชุ่มชื้นเออชุ่มชื้น แล้วก็ใส่ตัว ตู้จดหมายหนึ่งอัน แล้วก็ เราชอบเราชอบไอ้แท่งหินที่มันเป็นไฟอันนี้มาก เวลาเดี๋ยวพอเวลากลางคืนอะเดี๋ยวเราเราเราจะปิดไฟเอ้ยเราเราเราจะเปลี่ยนเวลาแล้วเราก็ มาเช็คไฟกันก็คือเนี่ยไอ้แท่งหินอันเนี้ยคือความสว่างของมันอะกำลังพอดีแล้วก็ มันอยู่กับโขดหินแล้วมันยิ่งสวยอะเราชอบใส่เวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับแบบ บ่อน้ำมากๆ แล้วก็ เราอยากให้ข้างบนเป็นสีเอ้ยเป็นแสงที่แบบดูไม่ได้สว่างเกินไปแล้วก็อยากได้ไฟสีที่แบบ ค่อนข้างส้มๆเราก็เลยจะใช้เทียนอันเนี้ยแล้วก็ย่อให้มันเล็กมากๆใส่ไปตามจุดที่เราอยากให้มันสว่างก็คือเนี่ยพวกตามโขดหินตาม เอ่อโคนต้นไม้ แล้วก็ ใน เอ่อบริเวณที่มันแบบดูดูมืดเกินไป เดี๋ยวเราจะขอทำการถอนต้นไม้ เพื่อเปลี่ยนเป็นต้นที่มีไฟอันนี้ สักหนึ่งกลุ่มเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแอบมืดไปนิดนึงเวลากลางคืน เราคิดว่านี่น่าจะเป็น total look ของสวนด้านบนนะซึ่งเราเราว่ามันโอเคมากละอืมแบบพอใจมากๆแล้วเราจะย้ายไปทำในบ้านกันนะซึ่งในบ้านอะเดี๋ยวเราจะมีการทุบกระจกออกบางส่วนเพราะว่า เอ่อ ตอนแรกเราใส่ไปเยอะๆก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากอยากได้บ้านหลังเนี้ยให้มันแบบ กระจกเยอะที่สุด เพราะว่าเหตุผลที่เราทำใต้น้ำอะนะเราก็อยากแบบมีความแบบ enjoy view ที่มันอยู่ในพื้นที่นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย อืมซึ่งอันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าบ้านกันหน้าบ้านเราก็แบบไม่ได้มีอะไรเยอะอะเราก็จะใส่แค่แบบเป็นเหมือนกระถางอ๋อจะมีไฟติดผนังทางซ้ายใช่ไหมเออแล้วก็มีกระถางต้นไม้อันเนี้ย มันดูชื้นดีอะเราไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันดูน่ารัก เราก็จะใส่ไฟ เราใช้ไฟอันเนี้ย <laughs> หลายครั้งมาก เพราะเรารู้สึกว่ามันอะให้แสงที่ถูกต้องแล้วก็ เอ่อมีความเป็นแบบไฟที่ดูสวย อืม แล้วก็เราจะติดประตูตรงนี้ คืออันเนี้ยเราวางประตูเป็น Layout ไว้ก่อนจะได้รู้ว่าเออ ห้องไหนเป็นห้องอะไรอะไรเงี้ย ในส่วนของพื้นบ้านอะเราเล็งไว้ว่าเราอะอยากได้พื้นที่มันมีความเป็นสีสว่างนิดนึง เออแต่ว่าเป็นไม้อะนะเราก็เลือกตัวนี้ซึ่งเป็นของเบสเกม หลังจากที่เราหัวหมุนกับการวาง Layout ห้องนอนกันนะคะ เราก็ได้ข้อสรุปว่าเราอะ ไม่อยากปิด ห้องน้ำแบบหมายถึงว่าไม่อยากกั้นให้มันแบบทึบไปเลยอะ เพราะว่าเราอยากได้ความโปร่งเนอะ แล้วก็จากคอนเซปต์ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเราอยากได้ความรู้สึกที่มัน เอ่อโรงแรมมากๆอะ เราก็จะทำการวางห้องน้ำอะเอาไว้ติดกับหน้าต่างบานใหญ่ๆ เพื่อให้แบบไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของบ้านอะเราอยากให้คนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยได้ take view ที่มันสวย เพราะว่า เออเราสร้างบ้านใต้น้ำอะนะนึกออกไหมเออเราก็จะทำการวางอ่างอาบน้ำไว้ถัดจาก หน้าต่างบานใหญ่ แล้วก็แบ่งโซนสองฝั่ง ออกเป็นข้างหนึ่งเป็น ที่วางชักโครกแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น shower แล้วก็เราจะกั้นตรงกลางด้วยเคาน์เตอร์ เป็นเคาน์เตอร์เป็น double sink นะ แล้วก็เราจะขยับเขาเข้าไป นิดนึงเพื่อที่จะทำการกั้นผนัง ก็คือระหว่างห้องน้ำกับห้องนอนอ่ะ มันจะถูกกั้นด้วยผนังแค่แค่ผนังเดียว แล้วก็เพื่อความที่ไม่ให้ไม่ให้ห้องน้ำมันทึบเกินไป แล้วก็ เราก็จะติดกระจก ตรง ตรงระหว่างไอตัวผนังกั้นอะ แต่ว่าเราลืมนึกไปว่าเราเราต้องติดกระจกที่จะเอาเป็นกระจกเงาสองหน้าด้วย เราก็เลยเอาตัวกระจกตรงกลางสองอันนั้นออก แล้วก็ใส่กระจกเงาเอาไว้สองหน้าเข้าไป หลังจากที่เราได้ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ move มาแต่งที่ห้องนอน โดยที่เราจะใช้ตรงผนังที่เรากั้นห้องน้ำเนี่ยเป็นหัวเตียงไปเลย เพราะว่าเราว่ามันก็สวย เราก็จะวางเตียงสีโทนแบบขาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็ติดรูปที่หัวเตียงอันนึงแล้วก็ไฟ ดวงหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากคืออย่างที่บอกก็คือห้องนอนห้อง ห้องในบ้านในตัวบ้านคือคือของน้อยขอของค่อนข้างน้อยแล้วก็จัดน้อยมากแล้วก็หัวเตียงเราเราชอบไอ้เซ็ตกระเป๋าใบอันเนี้ยมากเรารู้สึกว่ามันเป็นได้ทั้งโต๊ะหัวเตียงได้เป็นได้ทั้ง ของตกแต่งอืมแล้วก็วางของเล็กๆน้อยๆเหมือนแบบมีคนอยู่แล้วก็ จัดพรมสีขาว ใหญ่ๆ ตรงกลางให้ดูนุ่มฟู แล้วก็ตรงเนี้ยเราไม่รู้เราเรารู้สึกว่ามันกินกินเข้าไปในเสาอะแต่ว่าเรา คือเราชอบที่มันจะเป็นชั้นที่มันจะติดผนังมากกว่าจะเป็นแบบชั้นที่จะวางไว้กับพื้นอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวพอวางโทรทัศน์เข้าไปมันก็ มันก็ไม่เห็นแล้วอะเราก็เลย เออก็ก็ใช้อันเนี้ยแหละในการ เป็นเหมือนชั้นวางโทรทัศน์ อ่าปลายเตียง อืมซึ่ง ก็คือ ลอยนะ แล้วก็เราจะยัดตัว ลิ้นชักเสื้อผ้าเอาไว้ตรง เอ่อมันเป็นถือว่าเป็นโซนห้องน้ำแล้วกันเนอะมันก็เหมือนอยู่ในห้องน้ำนิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะเอาไว้วางเพื่อเอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ววางไว้สองตู้แล้วก็ ตกแต่งข้างบนเป็นชุดเทียนแล้วก็เป็นเหมือนผ้าพับทิ้งเอาไว้นิดนึงแล้วก็ เป็น รูปติดผนังสักนิดสักหน่อยเพื่อให้ผนังมันไม่ดูโล่งเกินไป แล้วก็พื้นที่บริเวณตรงหน้าห้องนอนเราก็คิดว่าน่าจะเป็นครัวนะ โดยที่เราจะทำการลบกระจกสองฝั่งออกไปเพื่อที่ อ่าพื้นที่ข้างๆอะมันจะพอดีกับการวางเคาน์เตอร์ เข้ามุมอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะลบประตูห้องนอนอันเก่าออกแล้วก็เดี๋ยววางเป็นประตูเล็กสีดำเหมือนกันนี่แหละอันใหม่เข้าไปเพื่อที่มันจะไม่ได้กินพื้นที่จนเกินไปอะเนาะแล้วก็อ่ามันจะได้ไม่ไป ชนกันกับขอบตัว เคาน์เตอร์ด้วยนะคะ ด้านบนเคาน์เตอร์เราก็จะใส่ cabinet เอาไว้แบบเก็บของกระจุกกระจิกเนาะ เอาไว้ข้างบนสักสามตู้น่าจะกำลังดี แล้วก็ เป็นสีไม้เข้มๆ แล้วก็เราจะใส่เก้าอี้ที่เป็นเหมือนเป็นเก้าอี้ที่นั่งบาร์อะไรอย่างเงี้ย เอาไว้สองตัว เราชอบเก้าอี้ตัวนี้มาก คือมันเป็นสีเขียวที่น่ารักมากๆ แล้วก็มาถึงห้องไฮไลท์ของบ้านนะคะ ก็คือห้องกินข้าวที่ทุกด้านทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นข้างๆข้างบน คือมีหน้าต่าง มีความใสความแสง เราก็จะใส่เป็นโต๊ะกลม แล้วก็ line up รอบๆโต๊ะนะคะ ด้วยเก้าอี้สีเขียวที่มันเป็นเขียวชุดเดียวกันกับ ตัว เก้าอี้บาร์ แล้วก็วางพรมกลมๆ ก็คือห้องเนี้ยจบ จบแล้วคือสวยเลย แล้วก็ move มาแต่งตรงห้องครัวกันอีกนิดหน่อย ก็คือเราก็จะใส่พวกแบบอุปกรณ์ที่เราต้องใช้งาน ก็คือพวกเตาไฟฟ้า แล้วก็ ฮูด แล้วก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน แล้วก็ในโซนของตู้เย็นนะคะ เราก็จะจะต้องลบตัว กระจกไปอีกบานหนึ่ง เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอ เราอยากได้ตู้เย็นที่มีเคาน์เตอร์ที่มันเชื่อมกันกับในครัว ออกมานิดนึง แล้วก็จะกระโดดมาตรงโซน แคบๆตรงนี้นะคะ ที่ อีกฝั่งหนึ่งเต็มไปด้วยกระจกเรา คิดเอาไว้ว่าเราจะวางเป็นเหมือนตู้หนังสือ แล้วก็ เป็นที่นั่งอ่านหนังสือ เป็นมุมเล็กๆที่แบบ ที่นั่งดูวิวได้ แล้วก็ผ่อนคลายได้จริงๆอะไรเงี้ย ก็เราก็จะวางเป็นตู้หนังสือสองฝั่ง แล้วก็เป็นโซฟาสบายๆตัวนึง แล้วก็แต่งผนังด้วยรูปเซตหนึ่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาถึงโซนสุดท้ายนะคะ ก็คือห้อง living นะคะ ตรงเนี้ยเรา เรารู้สึกว่าพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่ แต่ว่า เราก็จะจัดให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันมันมันโล่งๆกว้างๆเหมือนกัน ไม่ไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเยอะมากเท่าไหร่ เราก็จะเลือกโซฟา เอิ่มยาวตัวนี้นะคะ ไว้ตรงกลางบ้าน เราอยากได้สีสว่าง แต่เราก็ เราน่าจะเปลี่ยนตอนหลังนะ เราไม่แน่ใจ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ทึบมาก แล้วก็ใส่ตัว armchair ที่สีก็ connect กันกับเก้าอี้บาร์ข้างๆนะคะ คือเก้าอี้ตัวนี้สวยมากเลยเนอะ หมายถึงว่าสีเขียวเนี้ยกับไม้สีเข้มอะ คือเกมทำมาได้แบบดีมาก แล้วก็เราจะเลือกโต๊ะกลางหนึ่งตัว เราเลือกเป็นโต๊ะ เอิ่ม หินอ่อนนะคะ แล้วก็พรมหนึ่งอัน คือตอนแรกอะเรารู้สึกว่าสเปซเนี้ยมันใหญ่มาก แต่พอวางของลงไปจริงๆแล้วมันก็ มันก็ดูโอเคเนอะ หมายถึงว่ามันไม่ได้ดูแบบ เอิ่มแคบจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ดูกว้างจนรู้สึกว่านั่งไม่ได้ มัน มันดูเหมาะกับบ้านที่มี เอ่อ กระจกล้อมรอบ ทั้งหมดอะไรเงี้ย แล้วก็หมุนมาทางนี้ เราว่าเราอยากใส่เป็น เอ่อ เตาผิง เพราะว่าใต้น้ำมันน่าจะหนาวเนอะ แล้วก็ลงหน้าบ้านก็ใส่เป็นแค่ ที่ห้อยเสื้อผ้าเวลาแบบเออเดินกลับมาแล้วก็แขวนแขวนแขวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ชอบอันนี้มากก็คือที่ปิดเปิดไฟ <laughs> เรารู้สึกว่ามันดูทำให้บ้านมันดูเรียลขึ้นมากๆ อืมเราก็ใส่ลงไปเราก็ใส่ต้นไม้หนึ่งกลุ่มคือตอนแรกตรงเนี้ยใช้เวลานานมาก เพราะเราไม่รู้ว่าหน้าบ้านต้องใส่อะไรใช่ไหม เราก็สุดท้ายก็มาจบที่แบบ ของง่ายๆสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูดสีผนังที่เป็นเหมือน เอ่อ ก้อนอิฐเหรอ เออ มาใส่ในครัว แล้วก็บางพื้นที่ที่เราต้องการจะแบบ เอ่อ ทำให้มันดู เด่นขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย เราคิดว่าโดยรวมภายในน่าจะประมาณนี้ อ๋อ เรา อันนี้เรามีการแก้ครัวนิดหน่อย ก็คือเราใส่เตาอบกับ เอ่อ dishwasher เพิ่ม เพราะว่าเราลืมในตอนแรก สวยมากเลยอะทุกคน คือ เราภูมิใจมากเลยอะ <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ย ตอนที่ถ่ายคลิปอยู่อันเนี้ย คือเราลืมแต่งสวนข้างใน หมายถึงว่าในใต้น้ำอะ คือตอนที่ถ่ายอะ มัน มันฟีลแบบตอนนั้นอะเรารู้สึกว่ามันเสร็จแล้วใช่ไหม คือ เป็นบ้านหลังแรกที่เรารู้สึกว่ามันเร็วมาก เราก็แบบเฮ้ย ทำไมมันเร็วจังวะอะไรเงี้ย เราก็แบบกำลังจะถ่ายรูป กำลังจะถ่าย footage เอาไว้ตัดวิดีโอ แล้วก็แบบ ลองมาเช็ค อ้าว อ๋อ เออ อืม ลืมแม้กระทั่งติดไฟในบ้าน ลืมติดไฟในบ้าน แล้วก็ลืมแต่งสวนข้างนอก ก็คือ คนเราอะเนาะ อืม รีบไง แล้วก็ตรงเนี้ย เราติดไฟแล้วเรารู้สึกมันแบบ มันสว่างเกินไปอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นในเกมเพย์อะ เราอยากให้แบบ อยู่แบบมืดๆหน่อยนะ <laughs> หมายถึงว่าแบบถ้าในตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แบบเปิดไฟแค่แบบบางจุดก็พอไม่ต้องเปิดไฟทั้งบ้าน คือเราว่าพอมันเป็นไฟที่มีแค่แบบนิดๆหน่อยๆอะ บ้านมันดูแบบ มันดูใต้น้ำมากๆเลยอะ มันดูสงบมากๆ มันดูแบบ เออ อีกนิดนึงก็คือจะเป็นแบบ Little Mermaid อะไรเงี้ย แล้วก็ต่อไปเราก็จะ อืม วิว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  เราก็จะมาจากสวนใต้น้ำกันนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะไป speedbuild อีกเหมือนกัน เพราะว่าเราใช้เวลานานมากเช่นกัน คือเราเป็นคนจัดสวนไม่เก่งอะ เราก็เลยเหมือนแบบ พยายามยัดทุกอย่างเข้าไปให้มันดูแบบ <laughs> แต่เห็นว่าแม้กระทั่งเห็ดสีฟ้าตอนแรกเราก็จะมาวางว่าเรารู้สึกว่ามันแบบมันแปลกอะ เออ เราก็มีการไปดู inspire ของ เอ่อ ต่างประเทศมานิดหน่อยนะ แต่เราทำไม่ได้จริงๆ <laughs> เราทำให้เหมือนเขาไม่ได้เว้ย แต่คือเรา แค่รู้สึกว่าสิ่งที่ควรทำก็คือ ทำไงก็ได้ให้พื้นที่มันเต็มอ่ะ อืม แม้กระทั่งวางหลุมศพอ่ะ เออ เอาดิ คือแม้กระทั่งอยู่แบบเป็นบ้านตัวเองใช่ปะ มีหลุมศพก็ต้องเอาแล้วอะ เพราะว่ามันสวย มันเป็นแท่นหินที่ไว้ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม แล้วเราทางขวาอะ เราคิดอะไรไม่ออกเราเลย จุ่ม ไอตัวที่มันเป็นเหมือนน้ำพุร้อนอะลงไป แล้วสวยเฉยเลยเว้ย คือ ดูเหมือนแบบ เป็นใต้น้ำของใต้น้ำอีกทีนึงอย่างเงี้ยหรอ เออ ใต้น้ำซ้ำซ้อนอะเอาดิ แล้วก็ต้นไม้เราก็จะเลือกสีเขียวๆ เพราะเรารู้สึกว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะมันก็ต้องเป็นสีเขียวไง มันไม่ <laughs> มันไม่ควรมีสีอื่นอ่ะ คือ มัน มันดูตัดกับ เอิ่ม สีจืดๆของ ของขอบผนัง เอิ่ม ใต้น้ำอะไรเงี้ย เราก็ยัดเห็นปะ คือทุกคนดูดิ เรายัดแบบ <laughs> ยัดหนักมากอะ เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอะ แล้วก็ใส่หินตรงขอบขอบ ลบขอบลบมุมอะไรเงี้ย แล้วก็อัดพื้นหญ้าสีเขียว คือมัน มันทำได้ไม่ต่างจากสวนข้างบนเลยอะ เฮ้ย ใครบีบแตรดังมากขนาดนั้น <laughs> เออ เห็นปะ พอ แล้วพอมันเต็มเต็มปุ๊บอะ สวย สวยถึงขั้นมาถึงข้างบนเลยอะ สวยแบ่งปันมาถึงข้างบนเป็นไงอะ เออ ปังอ่ะ สวยเนาะ สวยจริงๆ อยากให้ทุกคนโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นมาก เพราะว่าเราภูมิใจมาก เรารู้สึกว่ามันแบบ มันดู สวย <laughs> มันไม่มีคำอื่นแล้ว มันก็คือสวยไง เออ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับบ้านที่จะเล่นเป็นแบบ gameplay จริงจังอะไรเงี้ย เราว่ามันเป็นบ้านที่ควรแบบมาเที่ยวมาพักตากอากาศกรุบๆ เออ มาแค่แบบวันสองวัน เออไง รวย อันนี้ก็เป็นมุมด้านบน มันก็ คือมัน มัน มันเป็นความสวยผสมกับความรกนิดนึงนะ หมายถึงว่ามันแบบ เป็น เอ่อ เส้นกั้นบางๆที่เราก็ต้องค่อยๆข้ามมันไป เราว่ามันสวย อืม มาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา Play Test กันนิดหน่อยนะ เดินฉุยฉายมาละ <laughs> ถ้าเดินคือปังนะ เออ เหมาะกับการอยู่ใต้น้ำ แบบเดินโค้งไปโค้งมา น้องสวยนะเนี่ย ดูดิ ทุกคน ขอร้อง โหลดไปเล่นเถอะนะ คือโหลดไป ไม่ต้องเล่นก็ได้ โหลดไปเป็นสินทรัพย์ส่วนตัวก็ได้ เออ มาทดโหลดรัวๆค่ะ เราอัปโหลดเอาไว้ในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เอิ่ม ใครมีไอเดียอะไรที่อยากให้เราทำแบบอื่นๆอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์กันเข้ามาข้างล่างเลยนะ ก็ขอบคุณวันนี้ทุกคนมากๆนะคะ อุ้ยนี่ไง มุมไฮไลท์ของบ้าน สวยเนาะ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย